สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ในปัจจุบันนี้การรักษาเพื่อทดแทนฟันเดิมที่สูญหายไปด้วยการทำรากฟันเทียมนั้นจัดเป็นวิธีที่นิยมและก็เป็นหนึ่งในวิธีการรักษาที่ดีที่สุด แต่เชื่อได้ว่าท่านผู้ชมทางบ้านหลายๆคนยังมีข้อสงสัยและยังมีความสับสนว่าการรักษาโดยการทำรากฟันเทียมนั้นแตกต่างจากการทำฟันปลอมเดิมๆอย่างไรบ้างและในวันนี้ในช่วงคุยกับหมอนะครับเราได้รับเกียรติจากทันตแพทย์กฤตนุพินทุพีรโกวิทจากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชที่จะมาพูดคุยให้ความรู้และอธิบายอย่างละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของรากฟันเทียมว่าคืออะไรเหมาะกับใครบ้างและเมื่อทำแล้วจะมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปพูดคุยและหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อย่างที่กล่าวไปในตอนต้นของรายการนะครับว่าวันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของรากฟันเทียมและอยากจะสอบถามอาจารย์ก่อนเลยครับว่ารากฟันเทียมนี่คืออะไรครับเผื่อบางคนยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจครับ
รากฟันเทียมคือรากเทียมที่ผลิตจากโลหะไทเทเนียมครับนำมาปักในกระดูกขากรรไกรของเรานะครับรูปร่างของเขาจะเหมือนรากฟันจริงๆของเราเลยนะครับจะถูกปักลงไปในกระดูกขากรรไกรหลังจากนั้นคุณหมอจะมาต่อข้อขึ้นมาก็ได้เป็นฟันซี่หนึ่งในปากเลยครับ
อ๋อก็คือจริงๆแล้วก็คือเหมือนเป็นการทำฟันฟันปลอมรูปแบบหนึ่งแล้วก็มีโลหะปักเข้าไปในตัวกระดูกเหงือกของเราแล้วก็มีตัวครอบฟันคือเป็นฟันก็กลายเป็นฟันปลอมแต่เป็นเทคนิคของการทำแบบที่เรียกว่ารากฟันเทียมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วอย่างนี้จะสอบถามครับว่ารากฟันเทียมเนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างแล้วกลุ่มไหนที่ต้องควรเฝ้าระวังหรือไม่เหมาะสมในการทำรากฟันเทียมบ้างครับ
จริงๆแล้วรากฟันเทียมเนี่ยเหมาะกับกลุ่มคนทั่วไปครับที่มีการสูญเสียรากฟันเราไปนะครับ
อืม
แต่คราวนี้อาจจะมีบางกลุ่มที่หมอก็ยังไม่แนะนำให้ทำนะครับ โดยที่กลุ่มกลุ่มแรกเลยนะครับจะเป็นกลุ่มที่เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีครับเนื่องจากว่าเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีเนี่ยเขายังมีการเจริญเติบโตของขากรรไกรอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเราปักรากเทียมไปแล้วนะครับแล้วเกิดการเจริญเติบโตต่อไปรากเทียมเราจะผิดตำแหน่งไปจากที่เราแผนไว้นะครับ
อืม
กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่มีการสูบบุหรี่ค่อนข้างจัดนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่ดื่มแอลกอฮอล์หนักนะครับอันนี้กลุ่มนี้ก็จะอาจจะเกิดการเฟลในการปักรากเทียมได้นะครับ กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มที่โรคประจำตัวค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานที่ควบคุมไม่ได้นะครับ โรคกระดูกพรุน หรือจะเป็นโรค มะเร็งศีรษะและลำคอนะครับที่มีการฉายรังสีรักษาไปนะครับก็ กลุ่มพวกนี้ก็อาจจะทำให้เกิดการภาวะกระดูกตายหรือว่าเกิดการที่รากเทียมไม่ยึดติดกับกระดูกขากรรไกรของเราครับ
อ๋อเพราะมีโรคประจำตัวอาจจะทำให้กระดูกเมื่อเราปักตัวโลหะไปแล้วอาจจะทำให้มันไม่ไม่สำเร็จอยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับอืมแล้วอย่างนี้คือข้อดีล่ะครับของการทำรากฟันเทียมรวมถึงข้อจำกัดเนี้ยมันมีอะไรบ้างครับ
ใช่ ต้องบอกว่าข้อดีของรากฟันเทียมค่อนข้างเยอะนะครับเราแนะนำถ้าเราเปรียบเทียบกับตัวฟันปลอมแล้วนะครับก็จะพบว่าตัวรากเทียมเนี่ย มีการติดแน่น ไม่มีฐานของฟันปลอมนะครับเปรียบเสมือนฟันซี่หนึ่งของ
อืม
เราเลยครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเคี้ยวอาหารก็ค่อนข้างสะดวกสบายกว่าฟันปลอมนะครับแล้วก็สามารถพูดจาได้ฉะฉานนะครับไม่ต้องคอยระวังว่าฟันปลอมจะหลุดหรือเปล่านะครับการกลืนกลืนอาหารกลืนน้ำลายอะไรก็จะสะดวกกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม อืมครับแล้วอย่างนี้ข้อจำกัดล่ะครับหลังจากที่รู้ข้อดีแล้วข้อจำกัดมีไหมครับ
ต้องบอกว่ารากฟันเทียมเนี่ยอาศัยการปักลงไปในกระดูกขากรรไกรเพราะฉะนั้นในกรณีที่กระดูกขากรรไกรค่อนข้างน้อยนะครับข้อจำกัดของเขาก็อาจจะต้องมีการปลูกกระดูกขากรรไกรเพิ่มนะครับเพื่อให้มันอูมขึ้นมาอีกนะครับก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ นะครับไม่ว่าจะเป็นการปักรากเทียมหรือว่าการปลูกกระดูกเนี่ยราคาเขาสูงกว่าฟันปลอมหลายเท่าตัวเหมือนกันครับ
ก็คือแปลว่าข้อจำกัดเท่าที่ฟังแล้วพอเข้าใจนะครับก็คือในเรื่องของราคาเท่านั้นเลย
ราคาเลยครับใช่ครับ
<laughs> ได้ครับแล้วอยากจะสอบถามถ้าเกิดมีคนเขาสนใจและเขาอยากจะทำไม่ทราบว่าเขาต้องมีวิธีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างก่อนจะทำรากฟันเทียมครับ
ส่วนตัวของหมอนะครับแนะนำว่าควรจะมาตรวจสุขภาพช่องปากก่อนครับ ต้องมาให้ทันตแพทย์ตรวจดูนะครับว่า บริเวณที่เราจะทำรากฟันเทียมเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่านะครับมีการอักเสบของเนื้อเยื่อหรือเปล่ากระดูกเพียงพอหรือเปล่านะครับ ยังไงเราก็ต้องตรวจช่องปากทั้งหมดด้วย
อืม
สำคัญเลยก็คือเราต้องเคลียร์ช่องปากเคลียร์ช่องปากคือการขูดหินปูนอุดฟันซี่ต่างๆให้เกิดสุขภาพช่องปากที่ดีก่อนเราถึงปักรากเทียมได้ครับ
อ๋อก็คือเป็นเรื่องของการตรวจสุขภาพช่องปากให้เรียบร้อยนะครับเนาะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติอ่ะผ่านแล้วคราวนี้ขั้นตอนของการทำรากฟันเทียมล่ะครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
ใช่ครับ อืมต้องบอกว่ามีสามขั้นตอนใหญ่ๆด้วยกันครับอย่างแรกก็คือการตรวจสุขภาพช่องปากที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วครับเราต้องมาตรวจแล้วก็ดูบริเวณที่เราจะปักนะครับว่ากระดูกขากรรไกรตรงนั้นเพียงพอในการปักรากเทียมหรือเปล่านะครับมีความกว้างความอ้วนของกระดูกเพียงพอหรือเปล่านะครับอีกอย่างนึงก็คือเนื้อเยื่อบริเวณนั้นนะครับ เหมาะสมในการปักรากเทียมหรือเปล่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอาจจะมีการเอ็กซเรย์ร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นสองมิติหรือสามมิติสามมิติเขาเรียก ซี ที สแกนครับอันนี้ก็ต้องประเมินดูอีกทีให้คุณหมอมาตรวจ นะครับพอตรวจเรียบร้อยแล้วเข้าสู่ขั้นตอนที่สองครับคือการปักรากเทียม นะครับการปักรากเทียมเนี่ยคุณหมอจะนัดมาแล้วก็ทำการฝังตัวรากฟันเทียมเนี่ยลงไปในกระดูกขากรรไกรของเรานะครับหลังจากนั้นคุณหมอจะเย็บปิดนะครับ จะต้องถูกทิ้งไว้ประมาณ สามถึงหก เดือนครับเพื่อให้ตัวรากเทียมเนี่ยยึดติดกับกระดูกขากรรไกรเรา นะครับหลังจากนั้นแล้วข้อที่สามนะครับขั้นตอนที่สามคือคุณหมอก็จะนัดมาพิมพ์ปากเพื่อทำครอบรากฟันเทียมครับหลังจากที่พิมพ์แล้วก็เอามาใส่พอใส่ครอบรากฟันเทียมเข้าไปก็จะเปรียบเสมือนฟันซี่หนึ่งในปากแล้วครับตอนนี้
อ๋อเสมือนมีฟันแล้วคราวนี้ก็จะเหมือนเป็นฟันหนึ่งที่เป็นฟันของเราเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีฟันแล้วทุกคนต้องถามแหละว่าทำเสร็จแล้วรากฟันเทียมตรงนี้เราจะมีการดูแลรักษาอย่างไรบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าต้องบอกเลยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือรากฟันเทียมจะเป็นเหมือนฟันซี่หนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ดูแลเหมือนฟันซี่หนึ่งเลยครับมีการแปรงฟันใช้ไหมขัดฟันให้เหมาะสมนะครับแปรงฟันเช้าเย็นใช้ไหมขัดฟันตอนก่อนนอนนะครับแล้วก็มีการตรวจสุขภาพช่องปากทุกๆหกเดือนเปรียบเสมือนฟันซี่หนึ่งเลยครับ
อืมแล้วอย่างนี้บอกว่าทำแล้วมีความแข็งแรงล่ะครับแข็งแรงกว่าฟันทั่วไปไหมลุยทุกอย่างเลยเปล่าเคี้ยวทุกอย่างเลยไหมครับอาจารย์
ต้องบอกว่ายังไงต้องควรระวังเหมือนกันครับไม่ว่าจะฟันแท้หรือว่าฟันรากเทียมนะครับเราก็ต้องระวังของเหนียว ของแข็งเพราะว่าการที่เราเคี้ยวของเหนียวของแข็งเนี่ยอาจจะทำให้ครอบรากเทียมแตกหรือเกิดการชำรุดได้นะครับเกิดการขยับของรากเทียม พอเกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นแล้วเราก็ต้องมาตรวจนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับข้อขยับหรือเปล่ามีการ รวมระหว่างตัวยึดติดระหว่างรากกับตัวครอบหรือเปล่านะครับ ก็คือต้องรีบมาเจอทันตแพทย์นะครับให้ทันตแพทย์แก้ไขทัน
อืมก็อย่างนี้ก็คือแปลว่าไม่ใช่ว่าเป็นฟันโลหะหรือเป็นฟันที่ทำขึ้นมาใหม่ตรงส่วนนี้แข็งแรงเคี้ยวได้ทุกอย่างยังก็ต้องดูแลอยู่ดีเหมือนกับเป็นฟันแท้ๆของเราอีกซี่หนึ่งเลยนะครับนะวันนี้เชื่อได้ว่าท่านผู้ชมทางบ้านที่ได้ฟังเราพูดคุยกับเรื่องของรากฟันเทียมก็คงจะได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลแล้วก็ประโยชน์นะครับแล้วรวมทั้งข้อดีข้อจำกัดด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดมีปัญหาเรื่องของการสูญเสียฟันไปแล้วอยากจะชดเชยฟันทดแทนฟันตรงนี้ด้วยวิธีของรากฟันเทียมถ้าสนใจก็สามารถเข้าไปปรึกษาทันตแพทย์ใกล้บ้านคุณได้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ทัน ใช่ ยังไงต้องระวัง ใช่ครับ ได้ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทันตแพทย์กฤตนุพินทุพีรโกวิทนะครับจากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชนะครับที่สละเวลามาพูดคุยและให้ความรู้กับท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของรากฟันเทียมกับเราในวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกับช่วงนานาสาระน่ารู้รอท่านผู้ชมอยู่ครับ
ทำไมคนมารักษาที่ศิริราชเยอะจัง
ก็เขาพร้อมให้แล้วก็พร้อมช่วยเหลือไง
เราต้องทำไงอ่ะอยากช่วยมั่ง
ก็ ช่วยบริจาคไง
ศิริราชพร้อมสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันแค่พวกเราร่วมใจให้โอกาสที่ศิริราชมูลนิธิให้ทุกคนมีรอยยิ้มไปด้วยกัน
แกจำชีวิต เอ ที เค ได้ปะ ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีโรคอะไรระบาดอีกหรือเปล่าเนาะ
ต่อให้มีก็ไม่กลัวค่ะ
เพราะความเจ็บป่วยไม่มีวันหยุดศิริราชพร้อมคิดค้นทุ่มเททุกงานวิจัยเพื่อให้คนไทยพร้อมสู้กับทุกโรค
กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับกับช่วงตอบคำถามจากทางบ้านที่ผมและทีมงานจะนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามาผ่านช่องทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
ผมคิดว่าอาจจะเป็นอาการของลำไส้ใหญ่ มีรูทะลุไปถึงทางเดินปัสสาวะครับ เพราะทุกครั้งที่ปัสสาวะจะมีกลิ่นเหม็นคล้ายๆ อุจจาระ หรืออาหารที่กินไป มันจะรู้สึกเหมือนมีน้ำอุ่นๆ ที่มาจากลำไส้ใหญ่ ไหลปนกับน้ำปัสสาวะ ผมเป็นมาประมาณหนึ่งปีแล้ว ไปหาหมอตรวจทั้งปัสสาวะ เลือด แต่ก็ไม่เจออะไร ปัสสาวะแล้วกลิ่นจะติดตามตัวเลย อยู่ใกล้ใครไม่ได้ ผมต้องล้างเข้าไปในปลายอวัยวะเพศ เพื่อจะลดกลิ่นได้บ้าง รบกวนขอคำแนะนำด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอายุ ยี่สิบสอง ปี
คงต้องพบแพทย์ตรวจครับ อาจจะมีการฉีดสีเพื่อตรวจครับ คนที่มีอาการอย่างนี้มักจะต้องเคยได้รับอุบัติเหตุ หรือเคยรับการรักษาเช่น ผ่าตัด หรือฉายรังสี คงต้องตรวจพิสูจน์ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ครับ
ลูกชายวัยสองขวบสี่เดือนเผลอกินขนมขึ้นราไปค่ะ กินไปไม่เยอะ อยากทราบว่าจะมีอาการผลข้างเคียงอะไรบ้างคะ
จากงานวิจัยและรายงานเกี่ยวกับอาการที่เกิดจากการกินอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อรา พบว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิดอาการถ่ายเหลว คลื่นไส้ อาเจียน และปวดท้อง อย่างไรก็ตาม อาการดังกล่าวน่าจะขึ้นกับปริมาณอาหารปนเปื้อนที่กินเข้าไปด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
หน้าแข้งกระแทกมุมโต๊ะบวมทันที ได้ประคบน้ำแข็ง ยี่สิบ นาที แล้วทายาหม่อง หลังจากนั้นทาครีมฮีรูดอยฟอร์เต้ มิวโคโพลีแซคคาไรด์โพลีซัลเฟต ให้หายห้อเลือด และรอยบวมแข็งนุ่มลง แต่ทามา สอง สัปดาห์แล้ว ยังไม่หายบวมแข็ง และยังคงแดงช้ำ แต่ไม่เจ็บ จะทำอย่างไรให้หายบวมแข็งได้บ้างคะ
ปัญหาหน้าแข้งบวมแข็งและแดงช้ำ ภายหลังจากเกิดอุบัติเหตุชัดเจน ยังสามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุครับ ถ้าถึงวันนี้ หก สัปดาห์หลังอุบัติเหตุ ยังคงบวมแดงแข็งลักษณะเดิม ไม่ได้มีการลดลงแม้แต่น้อย หรือเป็นมากขึ้น ควรไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุเพิ่มเติมครับ สาเหตุที่เป็นไปได้มากที่สุดคือ มีเลือดออกใต้ผิวหนัง ระยะเวลาการหายจะขึ้นอยู่กับชนิดของเนื้อเยื่อว่าเนื้อที่บาดเจ็บเป็นเนื้อเยื่อใด เส้นเลือด กล้ามเนื้อ เอ็น ผังผืด กระดูก ตำแหน่งของการบาดเจ็บ ด้านนอก ด้านใน ด้านบน ด้านล่าง และปริมาณเลือดที่ออกมาครับ ดูได้จากขนาดการบวมในช่วงแรก ๆ ครับ ถ้ามีปริมาณมากจะหายช้าครับ บ่อยครั้งพบว่ารอยช้ำเปลี่ยนตำแหน่งมาที่ข้อเท้าหรือด้านหลังนอกได้ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานครับ ถ้านอนหรือยกสูงบ่อย รอยช้ำก็จะย้ายไปที่ด้านหลังน่อง แต่ถ้านั่งยืนหรือเดินบ่อย ก็จะย้ายลงไปบริเวณข้อเท้าได้ครับ การทำให้หายบวม ควรยกเท้าสูงให้บ่อยที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ เช่น เวลานอนก็ให้เอาหมอนรองใต้ส้นเท้า เวลานั่งก็เอาเก้าอี้อีกตัวมารองที่เท้า พยายามให้ส้นเท้าสูงกว่าหัวเข่าครับ อย่างไรก็ตาม หากอาการบวมเป็นช่วงบ่ายๆหรือเย็นๆมากกว่าช่วงเช้า อาจใช้อุปกรณ์ช่วยรัดเช่น ถุงน่อง หรือผ้ายืดมาพันบริเวณที่บวมช่วง เวลาที่อาการบวมน้อยที่สุด เช่น หลังตื่นนอนได้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดครับ
ผมอายุ สิบแปด ปี เริ่มมีอาการมองเห็นจุดดำๆลอยไปมา ไปพบจักษุแพทย์ใกล้บ้าน ได้ทำการขยายม่านตา หมอบอกว่าเป็นวุ้นในตาเสื่อม กับภูมิแพ้ขึ้นตา ตาผมจะมนๆแดงๆบ่อย หมอเลยสั่งยาบีโคสมาทาน ตอนนี้ทานได้ สอง เดือน บางครั้งจุดดำๆมองรู้สึกจะยาวขึ้น หมอบอกประมาณ สาม เดือน แต่ก่อนวุ้นจะจางไปเอง ไม่มีอะไรน่าห่วง มีวิธีป้องกันไหมครับ ผมต้องทำงานกลางแสงแดดและจอคอมพิวเตอร์บ่อย
อาการมองเห็นจุดดำลอยไปมาที่เกิดจากภาวะน้ำวุ้นตาเสื่อม ซึ่งทราบได้จากการขยายม่านตาตรวจโดยจักษุแพทย์ ไม่ทำให้เกิดอันตรายใดๆ อาการมองเห็นจุดดำนี้จะค่อยๆ ลดลง เนื่องจากเมื่อเวลาผ่านไป สมองจะเกิดการเรียนรู้และละเลยภาพเหล่านั้นไปเอง ระยะเวลานานเท่าใดนั้นขึ้นกับแต่ละบุคคล แต่ถ้าจุดดำเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือมองเห็นแสงแฟลช ควรรีบพบจักษุแพทย์เพื่อขยายม่านตาตรวจอย่างละเอียด เนื่องจากอาจเกิดภาวะจอตาฉีกขาด หรือจอตาลอกได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
หาข้อมูลในเน็ตบอกว่า ระยะฟักตัวของเริมที่ปากในผู้ที่เป็นครั้งแรกจะใช้เวลา สามถึงยี่สิบ วัน อยากทราบว่าถ้าเกิน ยี่สิบ วันหรือ หนึ่ง เดือนไปแล้วแล้วไม่มีอาการของเริมที่ปาก แสดงว่าไม่ติดโรคเริมที่ปากใช่ไหมคะ แล้วเชื้อเริมนี้ถ้าอยู่ในอุณหภูมิ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศา จะมีระยะเวลาที่มันมีชีวิตนอกร่างกายคนนานเท่าไหร่คะ แล้วถ้าอยากตรวจร่างกายเพื่อหาเชื้อเริมที่ปากสามารถทำได้ไหมคะ แล้วต้องไปตรวจอะไรบ้าง
เชื้อเริมอาจติดครั้งแรกแบบไม่แสดงอาการหรือมีอาการน้อยได้ค่ะ ดังนั้นการไม่มีอาการไม่ได้หมายถึงว่าไม่ติดค่ะ เชื้อเริมสามารถอยู่ด้านนอกร่างกายได้นานเป็นหลายชั่วโมงค่ะ สามารถมาทำการตรวจวินิจฉัยได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาตจวิทยาค่ะ
ก็ครบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามากันในวันนี้ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามที่อยากจะสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพ ก็สามารถส่งมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท siriraj online ดอท เน็ต ผมและทีมงานจะนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามานั้น ไปหาคำตอบจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขาของโรงพยาบาลศิริราชมาให้คำตอบกันครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ทางนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังของเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ